มาก่อนแล้วว่าใครหยิกหลังกันก่อนคนนั้นแพ้
เราตกลงกันเราพูดอะไรอ่ะ เราตกลงกันตอนไหนอะคุณ
เมื่อกี้
อุ้ยเสียงอะไรเนี่ยเมื่อกี้
<laughs> ทุกคนคะทุกคนพร้อมไหมคะกับการเล่นเกมหอมนุ่มนิ่ง
หนูพร้อมทำไมหนูไม่ได้เล่น
เออเขา
ฉันเล่น
เธอพร้อม ทุกภาพอะไรก็ตามถ้าใคร
โอเค โอเคโอเคโอเค
มีรูปมีโปโปะนะคะฝากแท็ก IG มาด้วยนะคะ เออ <laughs> รักกันนะคะรักกันอ่ะเราจะมาเล่นกันคำแรกก่อน
เออได้เลยคุณลิน ฮะ
ซึ่งยังไงนะอ๋อมิกต้องเห็น
ต้องเห็นคนอื่นต้องไม่เห็น
มิกต้องเห็นแต่ว่าลิน ไม่ลินไม่เห็นลินกับพวกเราทุกคนไม่เห็นมิกเดียว
อ๋อ ต้องเห็นต้องเห็น โอเค
อ่ะทุกคน
โอเคฮะ
มิกเต้นอย่างเป็นบ้า เธอเห็นได้ไงอ่ะ อ้าวแล้วฉันไม่เห็นคนเดียว
เอาโอเคได้
อ้าวอะไรวะเหมือน
ได้ได้ได้
เอ้าอยู่ดีๆทุกคนเป็นเพื่อนมิกแล้วฉันอยู่คนเดียว
เจอแน่
เฮ้ยงงอ่ะอยู่ดีทุกคนฉันเป็นคนนายคนเดียวเหรอ อ่ะ
อ่ะเอายัง
สระผมอย่างระแวง สระผมไม่มีพิรุธ
ใช่ใช่
เออเพราะว่าอะไร
เฮ้ยแกเก่งว่ะ
ฉันเห็นมาแล้ว
เอา
อะไรนะคะ
เอา
ฉันเห็นมาแล้วคำหนึ่งคือคำว่ามีพิรุธแต่หลังจากนี้ฉันไม่เห็นอีกแล้วนะคะซึ่งถูกต้องไหมไหนเมื่อกี้ลองโชว์ทักษะการเป็นเจ้าของรางวัล
อ๋อ โอเคได้
Asian อะไรนะอะไร Award
ใช่
เธอได้รางวัลไม่ใช่หรอ
ใช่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 
อืม เออ
เอาเราเหมือนระแวงเลยเว้ย
เออก็จะบอกเลยมันไม่มีใครทำอะไรแกทางนั้นนะคะอ่ะ
<laughs> โอเค
คำแรกนะคะเมื่อกี้คือคำว่า สระผมอย่างไรเธอ มีพิรุธ
เออ อืม
แกมีพิรุธบ่อยเปล่าเขาเลยจำแกได้อ่ะ
ฉันเล่นมีพิรุธตลอดเวลาต่อให้ไม่มีฉันก็เล่นไปก่อน
โอเคอ่ะคำที่สองนะคะ
ครับ
งงมากเลยนี่คือฉันเดาคนเดียว ทำไมอยู่ดีทุกคน
โอเคครับ
เห็นไหมล่ะเนี่ยฉันตอบเลยสุดสาคร สุดสาครไปหาจิตแพทย์ ใครเคยดูบ้าง ใครเคยดูบ้าง
เอาเลยนะ
จ่ายเงินอย่างหวาดกลัว แกเป็นไร <laughs> อันนี้คือ ฉันเอา อะไรอ่ะจ่ายเงินแน่ๆของเงิน ตังค์ไม่พอ ขอ อย่างเศร้าๆมองหาความรัก
แกล้งกันปะเนี่ย
แกะนับเงิน
เดาเดาไม่ออกจริงปะเนี่ย
เฮ้ยงงจริง
โอเคโอเค
ที่แน่ๆคือแกเศร้าอ่ะจ่ายเงินแบบเศร้าๆ
เออ
จ่ายเงิน อ๋อ
เฮ้ยแกเราเล่นไม่ชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ทุกคน ทุกคนเอางี้กติกานะคะก็คือว่ามิกจะทำท่าแปลกๆเราให้เราเดาว่ามิกเป็นอะไร มันจะมีสองคำมีกริยาและคำวิเศษนะคะ
มันมีรู้สึกอย่างไรดีกว่า
เราจะมาเดากันว่ามิกทำกริยาเหล่านั้นด้วยความรู้สึกอย่างไรเมื่อกี้คือสองคำถือว่าไม่เอาเนาะเล่นเล่นใหม่
อย่างไร ฮะ
เรา <laughs> มาคำต่อไปค่ะเรามีด้วยกันทั้งหมด800คำนะวันนี้เราจะอยู่ถึงตี
โอเค
5:30
โอเค
ทุกคนอยู่เหรอ มีแกหล่อต่อให้แกทำอะไรโปโปอ่ะผมแกก็ยังสวยแล้วเขาก็อาจจะลงแอป X กันนิดหน่อยนี่คือทำอยู่ปะ
ยัง
อ๋อ ถ้าทำจะตอบว่าแกจะตบฉันเหรอ อ่า
โอเค
โกรธโกรธโกรธ แกเป็นไรอ่ะแกเป็นไรอ่ะ
แก แกช่วยเดาให้หน่อยดิ
กำลังคิดอยู่ ชาวล็อก เด้งเหรอเด้งอันนี้มันคือเด้งเหรอ โกรธเด้งแบบโกรธ
เออแต่ผมไปแล้วเหมือนกันน่ะ
เออผมแกนิดนึง
โอเค
เออ เด้งแบบกดโกรธนะคะ
อ่า
เมื่อกี้ท่าเด้งของแก
ขอโทษช่างผมด้วยฮะ
แม่ตั้ง ขอโทษนะคะไม่เป็นไรยังหล่ออยู่เลยผมยังดูนุ่มยังดูเด้งยังดูชุ่มชื้น
ใช่ไหมมันเด้งมากเลยเนาะตอนที่เราเด้งเมื่อกี้
ใช่ใช
ทำให้ดูหน่อยดิ
่ <laughs> ไหนใครเด้งได้ดีที่สุดจะได้รับรางวัลเด้งดีเด่น
อ่ะ เด้งให้แรงที่สุดอะ
อ่ะไม่มีใคร เด้งกับแกเลยอ่ะ
โอเค
โอเคไหมอ่ะนี่คือนี่ไปกี่คำแล้วอ่ะมีทั้งหมด
สามสามสาม
เฮ้ยนี่เพิ่ง3คำเองเหรอ
อ้าวสี่แล้วเหรออ๋อเขาที่สี่แล้ว
อ๋อนี่ข้อสี่นี่ข้อสี่มีด้วยกันทั้งหมด800คำนะคะ
อ่าโอเคฮะ
ทุกคน นี่คือทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วถูกไปยกเว้นฉัน จนวันนี้ฉันยังเป็นคนไม่รู้ไม่เดากับแบบไม่รู้อยู่คนเดียวอ๋อไม่รู้วันนี้ ง่วง ช้อปปิ้งเหรอเมื่อกี้เขาบอกช้อปปิ้งแบบง่วงๆเดินหาของเลือกของ มีของว่าอะไรบ้างวะจ่ายเงินอีกแล้วเหรอจ่ายเงินแบบง่วงๆสั่งของแบบง่วงๆซื้อของแบบง่วงๆสั่งอาหารแบบง่วงๆ
เอานั้นนะเอานั้น
แกง่วงฉันรู้ คือกริยาของแกคือการช้อปปิ้งของเธอขอโทษของเธอคือการช้อปปิ้ง
เออ
แต่ว่าเธอง่วง
เอา
ก็คือช้อปปิ้งแบบง่วง
อ่าถูกต้อง เหมือนเกง
ๆพูดไปต้องหลายรอบเห็นปะ
อ้าวพูดแล้วเหรอ เอาขอเราขอโทษเรารู้สึกว่าตัวเอง
อ่ะไม่เป็นไรผมเธอหน้าตาน่ารักฉันให้เธออยู่แล้วนะคะอ่ะนี่คือกี่คำแล้วคะ
โอเคเลย สี่แล้วสี่แล้ว
เราตามเวลาไหมข้อห้าอ่ะข้อห้า
ข้อห้าแล้วฮะ
ทุกคนเกมนี้มันเหนื่อยกว่าที่คิดปะหมายถึงมิกอะ
โอเค
อ่ะระหว่างที่มิกกำลังเล่นนะคะ ฝาก L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ที่ห้าง Big C Extra แห่งนี้ด้วยนะคะ สามารถเดินไปช็อปกันได้นะคะ เอาอีกแล้ว เล่นโทรศัพท์ ผัดกะเพราอ่ะเปิดไมค์ สระผมแบบโอ้โห สระผมแบบเก๊กๆก่อนสระผมแบบหล่อๆแล้วเมื่อกี้แกขยิบตาด้วยอ่ะแก
เออ
ชอบไหมเมื่อกี้ชอบไหม
กลัวคนเดาไม่ออกก็เลยเล่นอย่างนี้ไปเลย
เฮ้ยเมื่อกี้หล่อมากอ่ะ
เออ เอาฉีดยาวะเนี่ย
ไม่ชี
เอาพูดจริง
หล่อไหมอ่ะ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง
<laughs>
สระผมแบบหล่อ
แก แก
ๆแกเขินเหรอ
<laughs> แกมาทำตรงนี้มันก็แปลกๆเหมือนกันเนอะมันก็เขินๆอยู่
แก ปกติแกดาราระดับโลกนะคะอ่ะต่อไปนะคะคำต่อไปนี่กี่คำแล้วคะข้อที่หกเหลืออีกแค่สองคำเท่านั้นนะคะ
โอเคครับ
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะทุกคนเก่งมากนะคะแสดงว่าทุกคนก็มีทักษะนักแสดงในตัว <laughs> แกหัวเราะสระผมแบบหัวเราะคันหัวไม่ใช่แน่ๆนุ่มแบบขำๆนุ่มหมอมันมี นิ่มนุ่มนุ่มและนุ่มแบบตลกตลกนุ่มแบบเจ็บคอนุ่มแบบ
<laughs> ยม
อ๋อนุ่มแบบคำถามหมอ
<laughs> เหนื่อย
นุ่มแบบตลกตลก
ใช่ใช่นุ่มนุ่มแบบขำๆอืม
อ๋อ นุ่มแบบขำๆทำไมฉัน พูดถึงเลข8เต็มร้อยอ่ะ
โอเค เออ
กลัว
เฮ้ย
ที่แน่ๆคือกลัว
เออเฮ้ย
แต่ว่าแกเป็นไรแกง่วงแกง่วงนอนแกคิดแกหาว
อย่าเรานะเฮ้ย อยากเป็นคนนั้นเอ้ย
อ้าวแกร้อง
อะไร
แกร้องเพลงแบบกลัว
เออ
ๆอะไร
ก็ร้องเพลงแบบกลัว
ตอนแกกลัวแกดูสมจริงมากอะเมื่อกี้
ๆไม่เราให้เธอเป็นแบบ object ในการ acting เฉยๆ
ก็ได้
เออ
อ่ะคำสุดท้ายนะคะ
ครับผมคำสุดท้ายฮะ
เฮ้ยมันจะเกินไปแล้ว นี่นี่นี่
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะหล่อๆอีกแล้วเหรอ เอาคำมันน่ารักมันเป็นน่ารักนะคะ ดีใจแบบน่ารัก <laughs> มันมีคำเดียวอ๋อหอมหอมแบบ หอมแบบดีใจ
หอมแบบดีใจ
เออ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้า
หอมแบบหอมแบบ happy สดใส
โอเคขอ happy สดใสครับ อ่า โอ้ yeah
เสียงแปลกๆนะ
thank thank you ฮะโอเค
เอออันนั้นนะคะคือหอมแบบ happy สดใสหอมแล้วตามด้วยอะไรคะ นุ่มแบบ happy สดใส โอ้ย โอ้ยโอ้ยตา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 ย น่ารักน่ารัก น่ารัก <laughs> น่ารักมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วนะคะเด้งแบบ
เหมือนอยากหยิกเหมือนกันนะเมื่อกี้ ครับผม
happy สดใสค่ะ
อุ้ยอุ้ย เออ
โอ้ <laughs> ได้แล้ว
แกมาทำตรงนี้มันก็เขินเหมือนกันนะ
จริงจริงสิ่งเหล่านี้มันควรอยู่ในไลฟ์นะแต่ว่าตอนนี้เรามาทำกลางห้างใจกลางเมืองนะคะตรงนี้นั่นนะคะก็คือกิจกรรมน่ารักรังหอมนุ่มเด้งนะคะอ่ะ
ฮะ
ไม่
ข้างบนนั้นอากาศมันคงจะดีใช่ไหม
ฉัน หนีทำมาเป็น
โอเคฮะ
นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือของฝากน่ารักน่ารักจากมิกนะคะมาให้นุ่มเด้งมาก
เออ
นะ จริงๆนะคะ
แกจะว่าเขินเหมือนกันนะมาทำตรงเนี้ย
เออนิดนึงแต่ว่าแต่ไม่เป็นไรแกหน้าตาดีเว้ยถ้าเกิดว่าใครทำอะไรแกก็ไม่มีใครทำอะไรแกได้นอกจากตัวแกเองนะคะ
สุภาษิต
เรือภาษีนะคะอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนกับผลิตภัณฑ์เราจะพูดคุย
ว่า ว่าสั่ง love นะว่าสั่ง love นะจ๊ะทุกคนรอรอ อ่า อ่า ตอน on กรีดด้วยนะตอน on กรีดด้วยนะโอเค
อืม
ออสั่ง love ครับผมแล้วก็ line up อีกอันก็เป็น LL ใช่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีผลงานอีกแหละ
LL แค่
อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ใครจะไปรู้จริงป่ะ เอออาจจะมีเร็วๆนี้ก็ได้แล้วก็ขออนุญาตนะครับขอฝากทำบุญพี่เอิร์ธนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้สิคะ
โอเค
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เดี๋ยวเขาจะมีการ เดี๋ยววันนี้เขามีงานประมูลกันใช่ไหมครับรูปภาพของพี่เอิร์ธ
อืม
ก็ฝากด้วยนะครับผมขอให้ ใครสนใจที่อยากจะทำบุญนะครับกับเป็นภาพศิลปะงานอาร์ตนะครับก็ฝากทำบุญที่พี่เอิร์ธได้นะครับผม
ทำบุญไปด้วยกัน
อะไรนะ โอ้ แต่ว่าเสร็จแล้วก็ไปหาพี่เอิร์ธได้นะครับวันนี้
เออ ยังทันอยู่นะคะ เอา ฝากด้วยนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะคะเอางี้ถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอ
ฝากด้วย ครับผม
เป็นแบบเป็นความลับนะคะระหว่างเรานะคะอ่ะนั่นก็ ขอก่อล้อไปด้วย
ขอล้อไปด้วยคือ
ขอเกาะล้อไปด้วย
อ๋อขอกอดล้อไปด้วย
อย่างที่บอกถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็คืออาจจะไม่เจอนะคะแต่ว่าเอ้ยไม่เป็นไรมีก็ทำบุญให้กำลังใจกันได้นะคะเชื่อว่ายอดคงจะ
ขอ ครับผม
จำนวนมากแต่ว่าก็นั่นแหละร่วมทำบุญด้วยกันนะคะชาติเกิดชาติหน้าฉันใดนะคะ
เราจะได้เจอกันอีก
นะคะอ่ะวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนนะคะจะสนุกสนานกับกิจกรรมในวัน
วันโอ้โหแกก็เลิศเกิน
แกแล้วหน้าเขา
แกก็เลิศเกินกว่าวันนี้วันสุดท้ายนะครับผมกีฬาสีไปเจอกันได้
คนวันนี้
อะอะไรนะ เอาวันนี้วันแรกโอ้แกก็เลิศเกิน
แกเราเขิน
แกเราเขินว่ะ โอเค
เรา
วันนี้วันแรกนะครับผมกดบัตร
เอาใหม่คัดหยุดหยุดเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แกเราเขิน
ขอโอกาสให้น้องดิฉันอีกสักรอบนะคะ
วันนี้วันแรกและวันเดียว วันนี้วันแรกและวันเดียวนะครับใครอยากไปดูGMMTV กีฬาสี
สตาร์ จะบอกสตาร์ลิมปิก
GMMTV กีฬาสีสตาร์ลิมปิกหรือกีฬาสีของ GMMTV นะครับก็ไปเจอกันได้นะครับก็กดบัตรวันนี้วันแรกและวันเดียวฮะ
ครับผม ใครอยากเห็นมิกเล่นกีฬาอะไรก็อาจ จะเห็นไหมอาจจะเห็นไหมไม่เขาชอบมีเซอร์ไพรส์บริษัทเนี้ย
อะไรนะ
คทากร
แตกตึงแตกตึงเหรอ
หรือว่าเราฉันรู้เลยว่าเธอเหมาะกับฝ่ายไหน
อะไรสวัสดิการ
สวัสดิการ ยิ่งกว่าจ้านะคะอ่ะใครที่กดบัตรวันนี้ก็คือกดวันนี้วันเดียวแล้วอ่ะเราทุกคนได้บัตรกันปะ
ครับ เขายกมือกันเต็มเลย อุ้ยได้แล้วด้วย เจอกันนะครับผมทุกคน
พบเจอกันนะคะวันที่23ธันวาคมใช่ไหม 23 ธันวาคมนะคะ
23 ธันวา
Impact Arena นะคะ ไปเจอกันได้นะคะ แล้วก็ไปให้กำลังใจพี่มิกแล้วก็น้องเอิร์ธกันเยอะๆ
ครับ
ใครที่ อุ้ยถามเยอะตอบยาก แค่นี้เพื่อนที่ฉันก็เครียดจะแย่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็วันนั้นนะคะ
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันนะครับ
อย่าลืมวันนั้นนะคะใช้ L'Oreal Paris Elseve ไปพร้อมมิกด้วย
ดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ
ผมจะได้หอมกันทั่ว ทั่วหอเลยนะคะ
ฮะ
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน